เอาหลบพี่เขาหน่อยสิ ป้าไปดูกระดาษเช็ดชู่ให้หน่อย ทางโน้น
โอเค
ที่เราเคยเอาไปขายนะคะ ที่เราเคยเอาไปขายอะ ม้วนละห้าบาท
ใส่เสื้อซ้อน เอา
ไปหยิบสิ
ม้วนไหนอ่ะ
เอายาฉีดมดให้ด้วย อิง ยาฉีดมด เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบสาม
หึ
สามสิบสาม
อะไรสามสิบสาม
สามสิบสามบาทดูไม่เป็น
นี่ไง แปดสิบเก้าบาท แปดสิบเก้าบาทสามสิบสามสตางค์ อิงเข็นคันนู้นไหม
อือฮึ
นี่ไงเชชู่
เช็ด ลงชมพู
เอาแพ็คหนึ่ง แพ็คใหญ่ๆ
โอ้เต็ม
ยากันยุงก็หมดนะฟ้า
เพราะว่ามีใส่ในในนาฬิกา
เหรอ
ใช่
ฉีดในนาฬิกาเหรอ
เออนาฬิกามีไฟไง
กยนี่นะ
เอา อันนี้นี่กลิ่น
อันเล็กหรืออันใหญ่
กลิ่นอันอันเล็กก็ได้เอาอันนี้
เอากลิ่นส้มหรือกลิ่นตะไคร้
กลิ่นตะไคร้จ้ะมันอยู่ในนั้นน่ะ
กลิ่นตะไคร้เหรอ
เออ กลิ่นนี้
มันไม่กลิ่นส้ม อันนี้หรือเปล่าตะไคร้อ่ะ
ดมดิ
ดูดิ
ไม่ได้กลิ่น กลิ่นอะไร
กลิ่นอะไรอ่ะ
จะอ่านก่อน
เออ อ่านดิ
มันไม่มีกลิ่นคนละกลิ่น
เอาอันเล็กๆไหม
อัน
สีชมพูเนาะ
อันเอ้อ
โอ ลองดมดูดิ กลิ่นอะไร
มันเคยใช้ก็เคยใช้แล้วไงก็กลิ่นนี้แหละ
เออ มา
งั้นเอาอันนี้เก็บให้หน่อย เดี๋ยวเปียเป็นหมา หมีหนู
ยากันยุง อันนี้น่าจะหอมนะอิง อันนี้น่าจะหอม
น้ำปลาแท้ตราปลาหมึกฉลากเขียวต้ม
อ่ะ ที่ร้านหมด
ยำแกงจัดจ้าน
ตาเสือ
ตาเสือไม่มีหรอกอย่างเงี้ยต้องเป็นร้านส่ง
เดี๋ยวต้องไปหา
มีแต่ตาช้าง
ที่แมคโครว่าสะดวกแล้วชำระค่าสินค้าผ่านบัตรเครดิต
เป็นช้างนะ
นี่ไง นี่ไงแบบนี้หรือเปล่า
สะดวกกว่าค่ะเพราะว่าบัตรเครดิตซิตี้แบงค์ชำระค่าสินค้าที่แมคโครได้ทุกแผนกพร้อมรับคะแนนสะสมตามโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมายที่จะช่วยให้คุณสะดวกสบายมากขึ้นไปอีกค่ะใครที่ยังไม่ได้สมัครใช้บัตรซิตี้แบงค์รีบๆสมัครเลยนะคะ
เนาะ ผ้าเย็น
โอ้ยไม่เอาว่ะ
ผ้าเย็น
เสี่ยงมะเร็งเสี่ยงสารพัดโรคยิ่งเอามาใส่ของร้อนของมันของเปรี้ยวยิ่งเสี่ยงขึ้นไปอีก
อ่ะอิงผ้าเย็น
อยู่เป็นร้อยๆปีนะเฮีย
เราจะใส่อะไร
เกรซ
อู้
เกรซจากเยื่อธรรมชาติปลอดภัยย่อยสลายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
หนัก
โอเคเกรซพรุ่งนี้จัดให้เลยอย่าลืมมากินนะ
หืม
เกรซหาซื้อ
นี่เท่าไหร่เนี่ย
แผนกเครื่องครัว
เจ็ดสิบแปดบาท นี่เท่าไหร่เนี่ย
โยนเลยเดี๋ยวก็พัง
เช็ดชู่ในรถเรามีไหม
ฮะ
เช็ดชู่ในรถมีไหม ลืมอะไรอีกไหม
แป๊บหนึ่งคิดก่อน เอ็มร้อย
เอ็มร้อยมีอยู่ ถ้าซื้อเดี๋ยวรถใส่ไม่ได้
เอองั้นได้เทียบไป
ลูกค้าเราเป็นผู้หญิง เราก็จะต้องสวยถ้าหน้าเราสดมากๆเดี๋ยวคนจะหาว่าป่วยที่ทำนี้ก็เพื่อลูกไม่อยากให้หนูภูมิใจเวลาไปเจอใครๆก็ชมว่าแม่หนูสวยแม่ตะลึงนิดนึงขอปัดแก้มอีกนิดนึงมาต้องแปะนิดนึงอายแชโดว์อีกนิดนึงอายไลเนอร์นิดนึงมาสคาร่าอีกนิดนึงเสริมจมูกนิดนึงรวมๆแล้วชั่วโมงนึง
เก็บค่ะ
หน้าเป็นธรรมชาติแต่เรื่องมันไม่ได้แต่งดูมันทำยากลงพื้นที่เยอะเกินไปก็อาจจะดูไม่ดีเดี๋ยวแม่จะโดนคอมเมนต์ว่า
น่าดู
กาแฟสีเขียวเราหมดไหม
มันเหลือนิดเดียว
เหรอ ไปซื้อสิ
มีแต่สีแดง
เข้าล็อกไหน นี่ช่องนี้นี่ กาแฟ ไปซื้อกาแฟก่อน
อุ้ยนมโฟโมด
ตัวเองกินไฮคิวไม่ใช่เหรอ อิงฟ้ากินไฮคิวไม่ใช่เหรอ
บอก
เกี่ยวอะไรกับโฟร์โมส
บอกให้ดู
ไม่ใช่ที่เป็นซองนู่น นั่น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 
ดีแล้วจะจอด
เท่าไหร่ดูราคาด้วย
ห้าบาท สามสิบเก้า
เท่าไหร่คะ
ไม่เป็น
เอ้า นี่ไง ราคาร้อยเจ็ดสิบแปดนั่นไง
เพลง ยังคือ
ใช่ไหม มีห่อใหญ่กว่านี้ไหม มีกี่ซองอ่ะหกสิบซองไหม เอามาดูดิ
สามสิบซอง
เออ ไปหาหกสิบ หาหกสิบซองอ่ะ
นี่เบาเกิน
มีปะ
มีแต่แค่
ไม่ถึง อันนั้นมาของคาราบาว
จะเอาของคาราบาว
ไม่มี เดี๋ยวเข้าไปซื้อตามร้านส่ง
วาย วาย
รถใครรถใครรถมัน อ้าว สีแดงนี่กี่ซองอ่ะเอง เฮ้ย นี่ซองเล็ก
ซองใหญ่ซองนี้ ไม่ใช่หมดเหรอ
ป่ะ กลับ
หมด
เดี๋ยวรถใส่ไม่ได้อะรถเก๋งมาไง เดี๋ยววันหลังค่อยเอากระบะ
ไม่ ให้หนูนำหน้าสิ
เชิญค่ะ
ทางนี้
ตอนนี้ โอ้โห คิวยาว ไปทางโน้น ไปทางโน้น
หลัง ทางนี้เหรอ
โอ้ยดูตู้เย็น ฟ้าไปดูตู้เย็นดีกว่า ดูตู้เย็นกัน เท่าไหร่ สองหมื่น โอ้
เปิดได้ไหม
ลองเปิดดูดิ สวยไหม
หนักอ่ะ
โอ้โห
มันแช่
โอ้โห อือหือ
ไม่ถึง
อิงฟ้ายังใช้ไม่ถึงเลย อันนี้เท่าไหร่หมื่นห้า ว้าว
ว้าว มาดูช่องนี้กัน วันทูที่ โอ้ อันนี้กี่บาท
อุ๊ยอันนี้เก้าพันเอง ถูกมากเลย
ซื้อไหม
ถูกอ่ะ ของเราซื้อเท่าไหร่นะ โอ้ของเราซื้อแพงกว่านี้อีก
นี่อันนี้แถมของกันเลยมันมีสองอัน
โอ้ยอันนี้เก้าพันเองถูกมากเลย
ก็เหมือนของเรานั่นแหละแต่ว่ามันใหญ่เกินเนาะ
ปกติหมื่นห้า เฮ้ย ใหญ่กว่าของเราเหรอ
เออ
ของเราเมื่อก่อนเท่าไหร่วะน่ะหมื่นห้าแล้วป่ะ ว้าว สวย
คู่นี้สวย
นี่เก้าพัน
เห็น
อันนี้เท่าไหร่หมื่นสาม
อันนี้ใส่ของเน่าของเป็นเนื้อได้ด้วย
อันนี้เท่าไหร่คะหมื่นสามเหรอ
เรื่องนี้คืออะไรองศา
อือหือ
เออ ตัวนี้กี่หมื่น
ไม่ต้องเปิดของพี่เขาละ อันนี้หมื่นเก้า สวย อุ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้หมื่นสอง
เปิด
อันนี้เก้าพัน
เปิด เปิด
สองชั้นนะคะ สองชั้น
อุ้ย มันแถมมา
พ่อต้องเอาใหญ่กว่านี้แน่เลย
ใหญ่ ของหนูมันสุดเลย
นู่นอ่ะอันอันแรกเลยอ่ะ สองหมื่นกว่าบาทอ่ะ ไม่ต้องเปิดแล้วเจ๊ อันนี้เล็ก
ไม่เอาเอาอันใหญ่
ที่แปดพัน หกพันสองชั้นเนี่ย สวย
เอ๊ะสีแดง ดูสีแดงได้ไหมไม่เคย
อีดูทีวี
มันพร้อมกันเลยอะ
โอ
พร้อมกันเลย้
สวย
อู้พร้อมกันน่ะแม่ จอเล็กก็มี
สวยเนาะ
สวย เท่ระเบิดดิ
หมื่นสอง
เอ้ามันพร้อมกันหมดเลย
เออ
เฮ้ยพร้อมกันอะ ทำพร้อมกันเลย
หมื่นสามนี่ชอบมากเลยอิง อิง อิง
อุ้ยที่ใส่น้ำกดตรงนี้น้ำก็ออก
เออ ใช่ไหม
ฝรั่งใช้
เออฝรั่งใช้
จริง มันจะมีน้ำ
สองหมื่นเท่าไหร่สองหมื่นเท่าไหร่
กดไป สอง ยี่ ปกติแพงอันนี้ลดลงใช่ไหม
ปกติสามหมื่นสาม
ศูนย์บาท วิน้ำหก มาเล่น หนักอะไม่ถึงหรอกกว่าจะหยิบ
ฮะ เครื่องใหญ่มาก
ใช่ไหม ไอติมกว่าจะหยิบถึง
อืม ไป จ่ายตังค์ อันนี้ตู้แช่นะคะ สองหมื่น เออ ตู้เล็กๆอ่ะ นี่ อันนั้นหมื่นเก้า
ได้ยาตั้ง
เออ ป้ายไฟน่ารักเนาะ
เข้าไหม
ไม่เข้า
เอา
อันนู้นไงตู้แช่ เก้าพันกว่าบาทเอง ไม่ถึงหมื่น พอเราซื้อหมื่นห้า
ป้ายเอาไปทำที่บ้านไหม ที่โรงเรียนก็มีนะเขามาซื้อที่นี่แต่ที่โรงเรียน
ตู้แช่
ทางนี้ได้ไหม
หืม
เดี๋ยวเข้าไม่ได้
นี่ไงที่อบไง
ทอดได้ด้วย
เจ็ดเจ็ดร้อยเก้าเก้าใช่ ทอดได้ด้วย เปิดยังไงอ่ะ
เปิดอย่างนี้
อ๋อ มันดึงออกมา มันดึงออกมาใช่ไหม
ใช่แล้วก็ยกอันนี้ยกขึ้นได้
เฮ้ยเตาแก๊สถูกอ่ะ
ซื้อไหม
เออ เจ็ดเก้าเก้า
เออเอาอันนี้ ยกเลย
<laughs> ไม่เอา ของเรามีแล้ว
ไม่เอาไม่สวย เครื่องปั่น ให้ฉันไปก่อนสิ
ระวังชนนะ ระวังชน อันนู้นที่ขายอาหารสดนะ ไป ไปดูผลไม้กัน
ไม่ดู
ทำไมอ่ะ
เหม็นโซนนี้อ่ะโซนนี้เหม็น
โซนนี้เหม็นนิงฟ้าบอก เป็นอาหารสดนะคะ กุ้ง หมึก อุ้ยปลาอะไรอะตัวเบลอเทอ หืม นี่ปลาอย่างปลากระพงหรือเปล่า หืม นั่นไง ปลากระพงขาวจัมโบ้ ปลากระพงขาว เก้าสิบเก้าบาท โคตรใหญ่ ป้า
เอาได้
โอ้ ปลาเนื้ออ่อน อืม ตอนเช้า
ขอเชิญ section ทุกท่านที่แคชเชียร์ค่ะ
เยอะ
ขอเชิญ section ทุกท่านที่แคชเชียร์ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยหอยลาย เอาหอยลายให้อิงฟ้าก่อนนะคะ อันที่อบก็มีนะคะ เอาหอยลายให้คุณอิงก่อน หอยลาย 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 โลเท่าไหร่หอยลาย หอยลาย เอาเอาไปชั่งไหมเนี่ย อิง อิงต้องเอาไปชั่งไหมอ่ะ เอาไปให้พี่เขาชั่งเร็ว สดสดแต่ว่าพ่อเราจะกลับตอนไหนเนี่ย อืม หอยนางรมตัวใหญ่มาก